สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมชันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว BTC เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น 12 เนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว TFEX แล้วหุ้นวันละ 5 ตัวเนาะแต่สำหรับคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน BTC อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็น เหมือนเป็น คลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่แล้วก็ในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ตรงนี้ให้ลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็ รบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ BAEWANGBANK แล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อย1ออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะเรามาดูแผนทองคำสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนเนาะตอนนี้เวลาบ่าย 2:24 นาทีโอ้โหก็เมื่อคืนแหม ลิเวอร์พูลเนาะโอ้โหเป็ดน้อยเราโดนคาบ้านไป 3-0 นะแหม เจอทีมหนีตกชั้นนะฟอเรสต์ <laughs> นาทีแล้วฟอเรสก็เนี่ยเพิ่งจะยันเสมอแมนยูได้ 2-2 ใช่ไหมเล่นในบ้านของฟอเรสเนาะอันนี้ไปเยือนเนาะโค้ชใหม่นะก็คือตั้งแต่นัดที่แล้วแหละโค้ชใหม่ <laughs> ไปเยือนลิเวอร์พูลนะโอ้โหลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์แอนด์รีสอร์ทแอนด์สปาโดนยับไปเลย 3-0 พูนสวัสดิ์เนี่ย ก็ จะเป็นจ่าฝูงแดนใต้ไปเนาะอันดับ 11 เนาะในโซนล่างของตาราง เดี๋ยว มาดูคืนนี้กันต่อแล้วก็เชียร์แมนยูวันพรุ่งนี้เนาะแมนยูเตะวันพรุ่งนี้ทีนี้มาดูในส่วนของแผนทองคำเมื่อวันศุกร์เนาะ โอ้ขยี้เลยแผนเมื่อวันศุกร์ก็คือเราเล่นเราแนวทางก็คือเราจะเล่นย่อ buy ที่แนวรับเนาะตั้งแต่รอบกลางวันก็คือโซนนี้แหละราคาก็ยึกยักยึกยักยึกยักสุดท้ายมันก็มีการหลุด overlap low ตรงนี้ลงมาเนาะ4025 แต่ว่าโซนนี้เนี่ยส่งสัญญาณแล้วแหละว่าเราเห็นสัญญาณของ divergence ในภาพย่อยเนาะมีโอกาสที่มันจะดีด rebound ขึ้นมาแรงๆหนึ่งเที่ยว แล้วการดีดก็คือดีดขึ้นมาจน overbought ของ time frame 15 นาทีจากชุดตรงนี้เนาะเนี่ยดีดขึ้นมาจน overbought ของ time frame 15 นาที และพร้อมกับ H1 เนี่ยเกิด key bullish เป็นแท่งเขียวยาวเนาะที่แถวๆโซนนี้เราก็เลยหาจังหวะในการย่อ oversold ยก low เพื่ออะไรฮะเพื่อยิงขึ้นไปต่อไปหา target โซนบน โดยมีแนวต้านอยู่แถวๆโซนนี้แหละจากแผนรอบกลางวันนะเรามองแนวต้านอยู่ที่ 4099 4106 เป็น target ในการขึ้นของ รอบกลางวันไปไปมามารอบเย็นอัปเดตก็คือก็ยังคงเล่นย่อ buy ที่แนวรับโซนนี้เนาะโดยมีแนวทางก็คือในเมื่อมันทำ low ไว้ให้เห็นแล้วที่ 4025 โดยประมาณแถวๆโซนนี้เนาะเนี่ย 4025 เราก็จะใช้โซนนี้แหละเป็นแนวรับ ไปไปมาก็ย่อลงมาใช่ไหม oversold หนึ่งเที่ยวแล้วพร้อมกับ break high break หัวขาขึ้นที่ 4058 ขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปจนถึง target ที่ 40 แผนรอบเย็นก็คือเราขยับเป้าลงมาหน่อยเนาะที่ 4077 4085 เราย่อ buy กันตั้งแต่โซนนี้นะ 4032 ถ้าจำไม่ผิดเนาะเพราะว่าเราเห็นสัญญาณของ hidden bull ในภาพของ time frame 15 นาทีชุดนี้นี่ hidden bull ตรงนี้เนาะแล้วมองว่าขึ้นต่อโดยการเป้าหมายเราคือเรามองว่าจะขึ้นแถวๆสัก 161.8 เป็นอย่างน้อยแถวๆสัก 4083 มันก็ขึ้นมาถึงเสร็จเจอเกิดการย่อทีนึงแล้วก็ดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนาะพร้อมกับทำอะไรทำสัญญาณ bearish divergence เพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสที่มันจะย่อ แต่ว่าอย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยหน้างานเนี่ยมันตอนนี้ท้ายตลาดเนี่ยมันกำลังจิ้ม oversold นะนี่เห็นไหม oversold ซึ่งเป็นสัญญาณ hidden bull จากภาพย่อยตรงนี้ เพราะนั้นวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะไปกันต่อนะ แต่ว่าถ้าย่อลงมาเราหาจังหวะในการย่อ buy เพราะว่า time frame 1ชั่วโมงมีโอกาสที่มันจะลงมาจน oversold เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าแนวรับต่อไปจะอยู่โซนไหนเนาะไปดูข่าววันพรุ่งนี้กันหน่อยข่าววันพรุ่งนี้เนาะมีข่าวอะไรบ้างในฝั่งของฝั่งอเมริกา วันพรุ่งนี้นี่ช่วงเช้าไม่มีอะไรนะโอ้ ก็ บ้านเราช่วงนี้โซนใต้เนาะโอ้โหน้ำท่วมกันก็เอาใจช่วยกันนะ พยายามส่งพยายามช่วยที่บ้านอยู่เหมือนกันว่าส่งปัจจัยแล้วก็ให้เขาทำอาหารส่งไปแจกชาวบ้านเนาะแถวที่บ้าน ก็เอาใจช่วยเนาะ ทั้งปัตตานียะลานอะไรที่ว่าสงขลาเอาใจช่วย โซนล่างไม่ใช่โซนล่างดิช่วงหัวค่ำไม่มีข่าวนะ ช่วงหัวค่ำไม่มีข่าวยังไงเดี๋ยวมาคุยกันในไลฟ์ในวันพรุ่งนี้แล้วกันไปดูในภาพของ time frame ใหญ่กันก่อนไปดูในภาพของ Time frame week ก่อน week ที่ผ่านมาเนี่ยมันปิดแท่งเทียนยังไงอ่ะไปดูกัน ในภาพของ time frame week เนาะปิดด้วยแท่งแดง แน่ปิดด้วยแท่งแดงเนาะซึ่งเรามองว่าเฮ้ยถ้ามันปิดต่ำกว่าแนวสัก 50%ของแท่งแดงที่เป็นเขียวเขียวซ้ายมือตรงนี้เนาะมันจะเป็น sentiment เชิงลบ แต่ก็ปิดปริมๆแหละมันปิดแถวแถวโซนกึ่งกลางก็ยังถือว่ายังคงเป็น sentiment ที่คือ sideway แหละเนาะเรามองว่าเป็นการ sideway ในภาพของ time frame week ยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นนะภาพใหญ่เนาะส่วนภาพของ time frame day คือสัญญาณการกลับตัวเนี่ยมัน มาแบบ ร้อยไม่100%อ่ะมันมาไม่100%ตอนที่มันเบรกเนี่ยไอ้เขียวเขียวชุดนี้ขึ้นไปเนาะเนี่ย คือมาไม่100%แล้วสุดท้ายก็โดนหักหัวกลับลงมา แต่ก็ถ้าเรามองในมุมของ price action เนี่ยเราถือว่ามันเกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้นนะ เพราะนั้นถ้ามันไม่หลุด low ซ้ายข้างล่างตรงนี้เนี่ยถ้ามันไม่หลุด low ซ้ายมันจะกลายเป็นevening star ทันที ถ้ามันหลุด low ซ้ายนะมันจะกลายเป็น evening star เพื่อลงต่อทันที นั้นส่วนตัวนะในเมื่อมันเกิดสัญญาณ price action ของการกลับตัวแล้วเฮ้ยการย่อลงมาเนี่ยมันไม่ควรย่อหลุดตรงนี้เราเป็นการย่อเพื่อปรับสร้างฐานโซนนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อดีด rebound ขึ้นไป เมื่อวันศุกร์เนี่ยเห็นไหมไม่ใช่เมื่อวันศุกร์ดิศุกร์วันพุธเนี่ยมันขึ้นไปเคลียร์ครึ่งหนึ่งของแท่งแดงยาวแล้วเพราะนั้นมันเหมือนเป็นการเคลียร์บนเคลียร์ล่างจนถึงฐานนี้แล้วเพราะนั้นตรงนี้เราอยู่ในลมของการ sideway เพื่อรอเลือกทางนะ ส่วนตัวนะมองว่ามันจะลงจนอย่างน้อยก็คือ oversold แหละของ time frame day ซึ่งก็ใกล้มากๆแล้วเห็นไหม เนี่ยใกล้มากๆแล้วของ time frame day แต่ว่า day ภาพใหญ่ก็ยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นที่แข็งแรงอยู่นะ ส่วน 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ sideway เดือดๆเลยตอนนี้เนาะเรากำลัง มองส่วนตัวนะผมมองว่านี่ถ้าเราดูอินดี้ประกอบไปด้วยเนี่ย ก็คือกำลังอยู่ในฝั่งของ ขาขึ้นนะคือเป็นการย่อพักฐานในฝั่งของขาขึ้น โดยที่การลงมาชุดเนี้ยถ้ามันจะลงส่วนตัวนะมองว่าไอ้นี่คือ A ไอ้นี่คือ B ปัจจุบันคือเรากำลังลง C โดยมีเงื่อนไขว่าอะไร ขึ้นมาได้แต่ไม่ควร break high ตรงนี้ ถ้า break high ตรงนี้ได้ก็โอ้โห จบไอ้นี่จบขาลงแล้วไอ้นี่เรากำลังขึ้นเข้าไปอยู่ใน cycle ใหม่ โดยมีโอกาสที่มันจะเป็นการฟอร์มกรอบในขา1ขา2ขา3ใช่ไหมขา 4 เพื่อชุดนี้จะยิงขึ้นไปของขา 5 อาจจะมี new high สูงขึ้นไป 4,400 นะ อาจจะสูงกว่า 4,400 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อแล้วกันว่าราคาโซนนี้ก็อยู่โซนบนแหละ4ชั่วโมงพร้อมมีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นมาแล้วตรงนี้เนาะเห็นไหม มีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็น Morning Star ขึ้นไปการย่อลงมาถ้าย่อไม่หลุดฐานของเขียวชุดนี้ ก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อจนกว่า H4 จะ overbought ส่วนตัวนะผมก็ ถ้าเราไม่มีคือจะรอใช่ไหมเราก็ต้องใช้การตั้ง alert ไว้แบบนี้ว่าเฮ้ยถ้า H4 overbought แล้วเราจะ sell ลงมา แต่ว่าอย่างน้อยเราต้องมี buy ตามขึ้นไปตั้งแต่วันศุกร์ขึ้นมาเนาะ4ชั่วโมงมองประมาณนี้ก็คือมองว่าเรากำลังอยู่ในฝั่งของไอ้นี่คือลงเป็น A B C ของ A นะไอ้นี่คือ A B C ของ B ไอ้นี่ปัจจุบันคือเรากำลังอยู่ที่ขา 1 ตอนนี้เราอยู่ในอะไรฮะเราอยู่ในชุด correction ของขา 2 เพื่อลง 3 ให้จบอะไรฮะ C ใหญ่ประมาณนี้เนี่ยปัจจุบันเราอยู่ท่อนนี้นะคือเราไล่ดีกรีนี้มาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ตามดีกรีนี้กันต่อไปเนาะภาพของ 4 ชั่วโมงกำลัง overbought ยังไม่ผ่าน high นะ oversold ก่อนหน้าของ RSI อยู่ตรงนี้โอ้นี่ตรงนี้นะ RSI overbought อยู่ตรงนี้ซึ่งไม่ผ่าน high เดิมนะเนี่ยไม่ผ่าน high เดิมเกิดการย่อจน oversold แล้วเกือบจะจิ้ม oversold ของชุดนี้เห็นไหมแล้วเกิดการดีดขึ้นมา overbought แล้วเป็น overbought ไม่ผ่าน high ปัจจุบันคือย่อ oversold ยก low เกิดสัญญาณของการกลับตัวขึ้นมาแล้วนั้นถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปจะเกิดหัวขาขึ้นของ 4 ชั่วโมงทันที ต้องมาดูตามดูในชุดย่อยต่อไปว่าเฮ้ยชุดย่อยเนี่ยมันมี target ในการขึ้นอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ตามกันต่อตามกันต่อไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงดู 2 ชั่วโมงก่อน 2 ชั่วโมงเนี่ย overbought แล้วแล้วกำลังหักหัวลง แล้วมี price action ของการกลับตัวลงแล้ว เรามองถึงการย่อพักฐานของ 2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย หรือไม่ก็ถ้าดูที่ 1 ชั่วโมงเอาดูที่เล็กที่สุดเห็นไหมเราจะเห็นว่าเอ้ย1ชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยเกิดการย่อแล้ว แล้วเป็นการย่อคือ4 ชั่วโมงเนี่ย เป็น sideway up เนาะมองเป็น sideway up ส่วน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยกำลังจะกลับมาเป็นขาลง เห็นไหมกำลังจะกลับมาเป็นขาลง สิ่งที่เราเห็นคืออะไรเห็นสัญญาณของ hidden bear ตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องเบรกหัวซ้ายตรงนี้เพื่อล้าง hidden bear ให้ได้ เนี่ยมันมีสัญญาณของ hidden bear อยู่เพราะฉะนั้นถ้าหลุด low ซ้ายตรงนี้ลงมานี่คือโอ้โหชิบหายเลยนะ ลงต่อทันทีแล้วอาจจะจบอะไรฮะ อาจจะจบ 1 ใช่ไหม A B C อาจจะจบ 2 ตรงนี้เลย แล้วเตรียมตัวลง 3 extension แน่ๆ เพราะอะไร เพราะขา 2 เนี่ย เล่นเป็นอะไร เล่นเป็น flat ในตระกูล weak B เนาะเอ๊ะ weak B หรือเปล่า เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะถึง 80ไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึง เออจำไม่ได้ละ ดูดิ ถึง 80% น่าจะถึง 80%พอดีหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เออ ถึงพอดีเว้ย มันให้อารมณ์ของ flat weak B เหมือนกันนะ แต่คืออ่ะเราอนุมานว่ามันคือ irregular flat ไว้ก่อน แต่ irregular เป็น flat normal B เนาะ เป็น flat ในตระกูล normal B ซึ่งการดีดของขา C ขึ้นไปอย่างน้อยก็ต้อง เกินเท่าไหร่ฮะ เกิน 38.2 ของชุดเนี้ย หรือไม่ก็เกิน 61.8 ของขา 1 ซึ่งคิดว่าน่าจะเกินแล้ว เออ คิดว่าน่าจะเกินแล้ว เกินไหมเดี๋ยวดูดิ ทั้งชุดตรงนี้เนาะ น่าจะ 61.8 พอดีมั้ง เออ เกินแล้วเห็นไหม เกินแล้วH1 มี price action ของการกลับตัวลง เห็นไหม price action ของการกลับตัวลง วันก่อนเมื่อวันศุกร์ไอการย่อลงมาท่อนนี้มันลงมาเคลียร์อะไร เคลียร์ key bullish ของแท่งนี้ ปัจจุบันมีแท่งเคลียร์ มีแท่ง key bullish อยู่ ซึ่งมันยังไม่ลงมาเคลียร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะใช้เป็นแนวรับสำคัญ ฐานล่างเลย นี่ฐานล่างเลยก็ชุดที่มันเบรกขึ้นมาจากตรงเนี้ย นี่ฐานล่างเลยคือตรงนี้ เราจะใช้เป็นแนวรับ เราจะใช้เป็นแนวรับนะ 4036 4036 เราจะใช้เป็นแนวรับ นี่ฐานนะ แล้วครึ่งหนึ่ง นี่ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้ นี่ เห็นไหม4050 โอ้โห มันก็ใกล้แล้วถูกไหมอ่ะเนี่ยมันก็ใกล้แล้วแหละ ผมจะใช้เป็นตรงนี้แล้วกัน 4047 4047 หรือหัว PP ซ้ายแล้วกัน 40 4050 ผมใช้เป็น 4049 ดีกว่า 4049 จนถึง 4040 เอ้ยไม่ได้ดิ 4040 ไม่ได้ คือเอาตรงนี้แหละตรงนี้คือแนว stop loss นี่อันนี้คือแนว stop loss นี่4เท่าไหร่วะ 4022.68 4022.68 เป็นแนว stop loss เพราะฉะนั้นโซนนี้ 4049 จนถึง 4041 คือแนวรับ เห็นไหมกรอบประมาณ20 เหรียญโหก็ใช้ได้อยู่นะ ลึกอยู่อ่ะไปดูในส่วนของ time frame 1 hour ไอ้10 15 นาที 15 นาทีในเมื่อเราอนุมานไว้แล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะเล่นเป็นขา C เนาะ C off C off 2ในบริบทของ C off 2 มันคือบริบทเทรนถูกไหมถ้าเป็นบริบทเทรนเนี่ยสามารถเป็นอะไรได้บ้างก็จากตรงนี้ก็ ตอนนี้คือ M15 เนี่ยกำลังจะ oversold ด้วยเห็นไหมกำลังจะคือ oversold แล้วแหละ แล้วมีสัญญาณของ hidden ประมาณนี้นี่ hidden ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น เราจะอนุมานไว้ว่าไอ้ชุดที่ขึ้นมาตรงเนี้ยไอ้เนี้ยเห็นไหม5ขานะ <coughs> ไอ้ชุดนี้ขึ้นมาเป็น 5 ขา เรามองเป็นอะไรนี่เป็นเหมือนเป็น leading diagonal ได้เห็นไหมเป็นเรามองเป็นขา 1 of C of C of 2 นะ แล้วลงมาเป็นชุดเนี้ย correction ของ ABC ลงมาเป็นอะไรฮะเป็น 2อ่ะเพื่ออะไรเพื่อยิงขึ้นต่อเป็น wave 3 เพราะนั้นถ้ามันสามารถ break high ซ้ายมือตรงนี้ขึ้นไปได้ตรงนี้นะ โอ้โห ไกลไปไหม ผมว่าไกลว่ะ เอาหัวสวิงนี้แล้วกัน หรือดูที่ 1 ชั่วโมงดีกว่า ดูที่ 1 ชั่วโมง โอ้โห เนี่ย โอ้โห ต้อง 4 ต้องกลับมายืนเหนือโซนเนี้ย 4088 นะ ผมว่าไกลไป ผมใช้หัวสวิงซ้ายมือแล้วกัน ตัวนี้นะ 4083.84 4083.84 เนี่ยถ้ามันเบรกโซนนี้ขึ้นไปได้เรามองถึงการ กลับ มองถึงการกลับตัวขึ้น ตรงนี้นะ เรามองใช้เป็นจุดหมุนของฝั่งขึ้นก็ได้ แล้วแนวของการย่อกรณีที่เราเจอ leading diagonal เนาะส่วนใหญ่แล้วมันจะย่อมาแถวๆสัก 61.8 ของสวิงเห็นไหมก็จะแถวสัก 4052แต่ผมใช้ตรงนี้แล้วกัน 405 4049 เป็นแนวรับสำคัญ แล้วก็เป็นหัว TP ซ้ายด้วยเห็นไหม อ่ะถ้ามันเบรกขึ้นไปได้ ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้ เรามองแนวต้านย่อยไว้ก่อนin case มันขึ้นเลยหรือย่อแถวๆโซนเนี้ย14133 คือแนวต้าน นี่ มันคืออะไรฮะ คือ high เดิมเห็นไหม คือ high เดิม เราจะใช้เป็น 4133 จนถึง 412 กรอบข้างล่าง 8 เหรียญเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ 8 เหรียญเช่นเดียวกัน เราใช้เป็น 40 41 4125เป็นแนวต้านรอบกลางวัน นี่ เสร็จแล้ว แผนรอบ กลางวันประมาณนี้ โดยที่เราใช้แนว stop loss จากชุดนี้ก็คือเนี่ยโซนแดงเห็นไหม4053 โอเค กรอบ 20 เหรียญเช่นเดียวกันกับข้างล่าง 4153.64 .64 โอเค นี่ได้แล้ว แผนรอบกลางวันวันพรุ่งนี้เนาะ โอ้โห เฮ้ย ห่างกันเกินไปไหม ผมว่าแม่งห่างกันเกินไปว่ะ นี่ ที่ห่างกันเกินไปไม่ใช่ห่างอะไรหรอกเนี่ย ห่างจากตรงเนี้ยขึ้นไปหา high เนี่ย 70 เหรียญอะ ผมว่าเช้าเนี้ยมันอาจจะไปไม่ถึงนะ คือ ช่วงกลางวันเนาะอาจจะไปไม่ถึงอ่ะผมใช้หัวซ้ายตรงนี้แล้วกัน นี่หัวซ้ายดีกว่า นี่ 411 คือถ้าไอเดียมันเป็นอย่างนี้นะ ไอเดียคือไอ้นี่คือ A ใช่ไหมที่ดีดขึ้นไปนี่คือ zigzag นี่คือ zigzag ของ A นะ แล้วย่อ correction ชุดนี้เป็นการย่อของขา B ซึ่งมองเป็นอะไรฮะ มองเป็น non ได้เนี่ย อาจจะเป็น A B C เห็นไหม X แต่ X นี่น่าจะเกิน 61.8 ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ non standard นะ ดูดิเห็นไหมเกินดีกรีของ non standard ซึ่งมันไม่ใช่ non standard แล้วแบบนี้ อาจจะเป็น triangle หรือเปล่า ถ้าเป็น triangle ก็จะเป็นอะไรฮะ เป็น A B C ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น D นะ ตัวนี้เป็น E แล้วถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ก็ completely retracement ก็คือตรงนี้ อ่ะ แต่เราประเมินคร่าวๆ ประเมินคร่าวๆ อย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ก็คือถ้าชุดนี้เป็นชุดของการ correction ABC นะ สมมติเป็นชุดของการ correction ABC มันเป็น ABC อะไรได้บ้าง ดูดิ อย่างถ้าลงมาชุดนี้ใช่ไหมA ตรงนี้ ตึกตึก นี่เป็น A อย่างนี้ A น้อย B น้อย C น้อย อย่างเงี้ยจบ B ประมาณนี้ แล้วที่ลงมาตรงนี้คือ C C น้อย แบบนี้พอได้ แล้วการขึ้นไป completely retracement ก็คือเนี่ยมันจะต้องขึ้นไป completely ที่ฐานแถวๆโซนนี้ เพราะนั้นอ่ะ ใช้ high นี้ เป็นแนวต้านเป็นเป้าในการขึ้นเนาะ 4107.09 ผมใช้ 4107 ไม่ใช่หรอกเพื่อจะหาที่มาที่ไปเนาะนี่ 4107 จนถึง 4114 กรอบ4115 ใช่ไหมกรอบ 8 เหรียญ 4117 4 40 4107 4115 เป็นแนวต้านสำหรับรอบกลางวันอ่ะแล้วแนว volume ลองดูดิ เห็นไหม โอเคได้อยู่นะ แนว volume มันอยู่ขวามืออยู่บนชุดนี้ แล้วก็อยู่ขอบขอบเนี่ย คือถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ก็คือนั่นแหละ วิ่งขวายอ่ะ วิ่งยาวอ่ะ ขึ้นไปข้างบน โอเค อ่ะกรอบประมาณนี้ เราใช้ high ตรงนี้นะ เป็นแนว stop loss นะ นี่ 4132.84 4132.84 เป็นแนว stop loss กรณีที่เราเล่นเด้ง sell โอเค กรอบประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมรับไปตัวสอนแป๊บนึงเนาะ สรุปแผนวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ 24 รอบเช้าเลยนะ ก็ เราจะเล่นย่อ buy ที่แนวรับ โดยมองว่าแถวๆโซนนี้มันคือ key bullish ของ time frame 1 ชั่วโมงชุดนี้เนาะเราอาจจะเช็ค time frame H1 ลงมาจิ้ม oversold ก็ได้ ถ้า oversold เสร็จ เราจะหาจังหวะย่อ buy เพื่อขึ้นต่อไปหาโซน target โซนบนคือเรามองถึงการ rebound ขึ้นไปหา 4107 จนถึง 4115 เป็นแนวต้านถัดไป แล้วเราเช็ค H4 overbought แถวๆโซนนี้เนาะ ถ้าเราเล่นเด้ง sell ข้างบนต้องเห็นสัญญาณการกลับตัวลงมาก่อนเนาะแถวๆโซนบนตรงนี้ แล้วเราจะใช้ high ซ้ายมือตรงนี้ 4132 เป็นแนว stop loss ข้างล่างก็เช่นเดียวกัน เราจะใช้ 4022 เป็นแนว stop loss นะ เพราะว่าถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมาหมายความว่ามีโอกาสเราจะเจอกับ wave 3 super เป็น3 extension แล้วนะ เป็นขาลงข้างล่าง เป็นขา 3 extension ของขา C ใหญ่เนาะโดยประมาณ โอเค แผนวันพรุ่งนี้ประมาณนี้ฮะ ขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดีครับ